กูชอบชีวิตที่กูต้องเดินตามกูเลยมีความฝันและกูมีความพยายามยา ยายายา ตัวกูยังอยู่ในจุดเดิมเดิมจุดเดิมถึงแม้ชีวิตของกูจะขาดหรือจะเกินมันจะเกินกูก็จะหาความสำเร็จเพิ่มเพราะตัวกูเลือกทำก่อนที่ทุกๆคนเขาจะเมินอย่าเพิ่งเมินกูยังติดอยู่ในจุดเดิมเดิมจุดเดิมถึงแม้ชีวิตของกูจะขาดหรือจะเกินมันจะเกินก็จะหาความสำเร็จเพิ่มเพราะตัวกูเลือกทำก่อนที่ทุกๆคนจะหันมามึงอย่าเพิ่งเมิน เจีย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 ทำไมตัวกูถึงยังทะเยอทะยานเพราะทุกสิ่งที่กูอยากจะเป็นมันต้องศึกษาและพยายาม
เจียเจีย
เหนื่อยจนเลือดตากูกระเซ็นแต่กูยังมีความคิดทั่วจักรวาลให้พวกมึงได้เห็นทางที่กูออกมาเพื่ออะไรมึงก็ดูคำศัพท์ที่กูอยากจะว่าพวกมึงได้รำคาญ
น่ารำคาญ
ในขณะที่กูเงียบๆแล้วกูยังเป็นเหมือนซาตานให้พวกมึงกลับเอาเวทีแต่มึงยังไม่กลับไปเดี๋ยวกูจะลากมึงกลับอีกสองนาที
ซาตาน อีกสองนาที
กูเปลี่ยน skill ให้กลายเป็นก้อนเพชร
เพราะมันคือก้อนเพชร
ถ้ามึงยังไม่เข้าใจให้มึงมาลองเช็ค
มาลองเช็ค
พวกมึงทำได้แค่หอนและกลับไปลำในไทยเก๊กตัวกูยังอยู่ในจุดเดิมเดิมจุดเดิมถึงแม้ชีวิตของกูจะขาดหรือจะเกินมันจะเกินกูก็จะหาความสำเร็จเพิ่มเพราะตัวกูเลือกทำก่อนที่ทุกๆคนเขาจะเมินอย่าเพิ่งเมินกูยังติดอยู่ในจุดเดิมเดิมจุดเดิมถึงแม้ชีวิตของกูจะขาดหรือจะเกินมันจะเกินก็จะหาความสำเร็จเพิ่มเพราะตัวกูเลือกทำก่อนที่ทุกๆคนจะหันมามึงอย่าเพิ่งเมินว่าชีวิตของกูมันเปลี่ยนไป
เจียเจีย มันเปลี่ยนไป
ตั้งแต่กูมีความคิดแล้วกูยังพินิจฉัยและกูไม่สนว่ากูจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
กูไม่เลือกตายในขณะที่กูยังหายใจ
ปังปัง
ปัง